อ้าวสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีบ่าวเมืองศรีเนาะสวัสดีพี่นาย
ครับผม
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน
ครับ
ผู้มีโอกาสติดตามทุกคนนะครับทางช่อง YouTube บ่าว
บ่าวเมืองศรี V2
เมืองศรี V2 นะครับวันนี้ก็ พี่นายแล้วก็บ่าวเมืองศรีมีโอกาสมาแวะชม
ครับ
อู่นะครับมาแวะชมอู่ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ ขอบคุณ FC ที่มีโอกาสกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่อง
ครับผม
YouTube ของบ่าวเมืองศรี V2
ครับผม
วันนี้จะมีโอกาสได้มาดูว่าถ้ารถเช็คเราจะทำยังไง
ครับผม
แล้วก็ ราคาประมาณเท่าไหร่
ครับ
จองนานประมาณไหน
ครับ
รับประกันกี่เดือนในส่วนของรถเช็ค
ครับ
รถเช็คไม่ว่าจะเป็นรุ่น 5,000 6,600 661 0640 การเช็คก็เป็นคล้ายๆกัน
ครับ ครับ
ก็จะเริ่มแก่ ทำเครื่องใหม่ดิ
ครับ
พี่นาดูนี่เนี่ยครับทำเครื่องใหม่ครับรื้อ
อ้าว อาจารย์แนะนำเลยครับ
มาด้านนี้เรา
มา
นี่ครับก็จะรื้อแบบนี้ คือรื้อ เครื่องออกแบบนี้กับทุกคัน
อืม
อันนี้ก็อยู่กำลังเรื่องจะประกอบแล้วมันเรียกว่ารื้อเครื่องใหม่
ครับ
นะครับรื้อเครื่องใหม่นั่นอะไรคือเราต้องรื้อเครื่องทุกคัน ถ้าเป็นรถเช็ค นะพี่นายนะ
ครับผม
รื้อเครื่องใหม่
ครับ
เช็คปั๊มโซล่าฉีดในแบบนี้ครับเนี่ย
อ้าว
อืม
นี่ครับเช็คอันนี้ตัวนี้เป็นปั๊ม head ก็เช็คปั๊มโซล่าหัวฉีด เปลี่ยน head ด้วยนะครับตัวนี้เช็คปั๊มโซล่าเช็คหัวฉีดใหม่ด้วย
ครับ
ทำเครื่องยนต์ใหม่
ครับ
เช็คปั๊มโซล่าฉีดใหม่เช็คระบบเกียร์ครับนนเกียร์กำลังรื้อเห็นไหมเนี่ย
อ้าว
ข้างล่าง
เอ้ยนี่ครับระบบเกียร์
นี่ครับ นี่ครับตรงโน้น
นี่ท่อนเกียร์ก็มี
ตอนเกียร์ทีนี้ก็จะเช็คระบบเกียร์เช็คระบบ
ท่อนเกียร์
คลัตช์ เช็คระบบเฟืองท้ายนี่เขาจะเป็นเปลี่ยน ซีลล้อหลังสองข้างเช็คระบบปั๊มแดงน้ำมันไฮดรอลิกใหม่แล้วก็ปั๊มขาวใหม่ที่เป็นรถเช็คทุกวันนี้ผมให้ปั๊มขาวใหม่ทุกคัน
ครับ
ปั๊มขาวใหม่นี่ก็ไม่ได้ซ่อมเนี่ยตัวนี้ก็จะใส่ปั๊มขาวใหม่
ครับ
ตัวนี้เดือยหมูจักรวาลใหม่ด้วยเนี่ยเพิ่งใส่ เดือยไป จักรวาลยังไม่ได้ใส่นะครับคันนี้นะครับ ตัวนี้ได้ ประกอบเดือยไปแล้วครับตัวนี้เป็นก็จะได้เดือยหมูใหม่จักรวาลใหม่ กับเฟืองท้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลัง ขวาซ้ายใหม่
ครับ
เช็คปั๊มแดงใหม่ได้น้ำมันไฮดรอลิกใหม่แล้วก็ได้ปั๊มขาวใหม่นะครับยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่ เบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟระบบสีแบตเตอรี่ท่อไอเสียบางคนหลังใหม่คือเป็นรถเช็คนะครับเป็นรถเช็ค
ครับ
รับประกันนานด้วย3 เดือน
รับประกันเครื่อง 3เดือน
ถ้าเป็นรถเช็คนะครับรับประกันเครื่องยนต์นาน3 เดือนนะครับผม
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ มีเลี่ยมก็ทุกคัน โอนให้ลูกค้าก่อนได้นะครับการสั่งจองก็มาจองได้พี่นาย
ครับผม
คือ สมมติว่าอยากจะได้รถ เกี่ยวข้าวเนี่ย อีก 7-8 เดือนมาจองช่วงนี้ได้ก็รับรถประมาณ เดือนพฤศจิกาธันวา
ครับ
คือจองอย่างน้อย3 เดือนแต่ไม่เกินปีหนึ่ง
ครับ
ไม่เกิน1 ปีรับรถแน่นอน เพราะว่าลูกค้าจองเยอะ
ครับ รถเยอะมากจริง
ตอนนี้ก็ติดจองอยู่เกือบ20 คัน นะครับมีเยอะมากมีจะไปสุรินทร์อำนาจเจริญเชียงรายหมวกเหล็ก
ๆครับ
จะไป นครพนม
ครับ
จะไป โคราชโอ้ยเยอะครับเยอะ เราไปร้อยเอ็ดอีกไปพลทองก็มีเป็นหลายหลายเยอะมากครับผม
ครับ ขณะเมื่อกี้ยังก็รับรถไปเรียบร้อย
อ๋อครับผมช่วงนี้ก็อยากได้รถไปใช้ก็ทักมาแล้วก็มาสั่งจองได้เนาะ
ครับผม
เวลาที่ลูกค้าส่งจองแล้วก็จะส่งให้ดูว่าคันนี้เป็นของใครคันนี้เป็นของใคร
ครับ
ก็จะให้รื้อเครื่องให้ดูด้วย
ครับ
รื้อเครื่องให้ดูทุกคัน รื้อเครื่องให้ดู
ครับ
หรือแบบนี้เลยส่งให้ดูเลยรื้อเครื่องรื้อเฟืองท้ายรื้อ สะโพกทำทุกอย่างรื้อให้หมด
ครับ ครับ
ล้างให้อย่างแจ่มแล้วก็ประกอบใหม่
ครับดูปัญหาของรถว่ามันอะไรอะไรแล้วก็ลองเครื่องให้พร้อม
ใช่ครับ
ครับเทสเครื่อง ดันดินไถหน้า
อยากจะทำเป็นระบบโรตารี่ปั่นก็บอกได้
ครับ
อยากให้ปั่นโรตารี่ หน้าบ่าวบางสีปั่นได้
ครับผม
คือถ้าลูกค้าบอกว่าสั่งปั่นแล้วก็เช็คให้
ครับ
อยู่ที่ลูกค้า
ครับ
ทำได้หมดอยากจะใส่กระบอกช่วยยก ได้
ครับ
อยากจะเป็นกระบอกชักข้างก็ได้
ครับ
อยู่ที่คนซื้อ
ครับ
<laughs> ตามใจ
ไม่ใช่ทำเสร็จแล้วรับรถเลยอาจารย์ลองรถกี่ชั่วโมงครับ
สบาย อย่างน้อย8 ชั่วโมงแต่ไม่เกิน16
8 ชั่วโมง
ชั่วโมง
ครับผม
ประมาณไม่เกิน15 ชั่วโมงต่อคัน
เครื่องร้อนเครื่องเย็นเป็นยังไงแก้ไขให้หมด
ใช่ครับใช่แล้วเราต้องรันเครื่องนี่3
ครับ
ถึง 6 ชั่วโมง
ครับ
ทีนี้ก็ไปลองจริงนี่8 ถึง 15 ชั่วโมง
ครับ
ทุกคัน
FC ฟังให้ดีนะครับเด้อในข้อนี้จะถามมาทางช่องบ่าวเมืองศรีบ่อยมาก
เยอะมากบ่
ครับเขาทำยังไงส่วนมาก
ถามว่าได้ลองเครื่องไหม
ว้ายถ้าไม่ลองไม่ได้ครับรถทำเครื่องใหม่มันต้องอุ่นเครื่องก่อนอุ่นเครื่องรันเครื่องประมาณ3
ครับ
ถึง 6 ชั่วโมงทีนี้ไปทดสอบงานจริงก็8 ถึง 15 ชั่วโมง
ครับ
ทุกคัน ไม่ลองไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นรถก่อบ้าน
ต้องเทสทุกขั้นครับผม
ครับอาจารย์จะมีร้านทดลอง
นะ
อืม
ใช่มันเป็นรถเก่าเก่าไทยไง
ครับ ครับ
มันเราไม่ใช่รถป้ายแดงไม่ใช่รถเซียงกงคือลูกค้าเขาอาจจะซื้อป้ายแดงมาหรือว่าซื้อเซียงกงมาเราซื้อต่อจากเขามา
ครับ ครับ
เราก็ต้องมาเช็คที่การเช็คนะ รถมันเป็นรถเก่านี่ไม่มีอะไรที่มันจะการันตีได้ว่า 100% เหมือนที่เราตั้งใจได้ทีนี้เกิดมันมีปัญหาเราก็ต้องได้ปรับปรุงแล้วแก้ไขลูกค้าก่อนส่งมอบ
ครับ ครับ ครับ
เพราะมันเป็นรถเก่านะครับเป็นรถเก่ากว่าจะมาแบบนี้ไม่ใช่งานง่ายๆนะ
ครับ ครับครับ
มันยากเพราะว่ามันเป็นเราต้องมาทำเครื่องใหม่ทำปั๊มใหม่ทำคลัตช์ใหม่
ครับ
ทำเฟืองท้ายทำประกอบเข้ามาใหม่ทีนี้มันจะให้ดังใจเรามันไม่มีหรอก
ครับ
มันอาจจะมีการผิดพลาดโน่นนี่เราก็ต้องแก้ไข
ครับ
เนาะเพราะมันเป็นรถเก่าทีเนี้ย
ครับผม
เราบอกลูกค้าได้เลยว่า เรารันเครื่อง
ครับ
แล้วก็ลองรถให้ทุกคัน
การ service ของอาจารย์ก็ดีแม่นบอกครับ
ผมไม่มีปัญหาครับมีอะไรโทรมา
ครับ ครับ
บริการลูกค้าที่ซื้อไปทุกคัน
ครับเขาจะถามมาประมาณนี้
โอ้บอกลูกค้าได้เลยว่าถ้ามีปัญหานี่ดูให้ทุกคัน
ครับการ service ของอาจารย์ดีไหมเขาถามมาประมาณนี้
โอ้ยไม่ต้องห่วงครับไปดูทุกคันที่เป็นลูกค้าซื้อจากผม
ครับผม
ได้ครับแล้วอย่างหนึ่ง ถ้าท่านใดที่อยากจะเอารถมาเช็คมาซ่อมก็ได้
ครับ
ซื้อมาจากผมซื้อมาจากที่อื่น หางอืดพวงมาลัยหนักเกียร์ค้างเกียร์ไม่ดีเฟืองท้ายแตกโน่นนี่นั่นก็
ครับ
รับซ่อมได้
ครับผม
ไม่ได้เลือกค่ายว่าซื้อมาจากไม่เกี่ยวกัน
ครับ
เราบริการพี่น้องประชาชน
เพราะว่าเราเป็นครอบครัวรถไถฟอร์ด
ทุกคน ใช่ซื้อมาจากไหนนี่ผมไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ใช่ว่าซื้อเฉพาะจากผมซ่อมไม่ใช่จากทุกร้านทุกค่ายซื้อที่ซื้อมาน่ะ
ครับผม ครับ
มีปัญหา
ครับ
ผมซ่อมให้
ครับ
ไม่ได้แบบไม่ใช่เฉพาะซ่อมของตัวเองเด้อ
ครับ แล้วในระบบของการที่จะเอามาซ่อมนี่เอามาเองใช่ไหมครับอาจารย์
ถ้าหนักๆก็เอามาเองหมายถึงว่าอาจจะทำเครื่องทำเกียร์เนี่ยทำหางก็อยากให้ขนมา
ครับผม ครับ
ถ้าเป็นนิดหน่อยพวกคลัตช์พวกอะไรนี่ไปซ่อมที่บ้านก็ได้อยู่
ครับผม
เพราะว่าทำเครื่องทำหางมันต้องได้ลองรถไง
ครับ
ทำแล้วมันต้องลองรถก่อน
ครับ
เพราะว่าทำหางมันต้องลองเป็นวันหางมันขึ้นดีไหมถึงจะได้ส่ง
อันนี้กระจ่างนะครับพญานายได้ถามกับอาจารย์สุรชาติเองแล้วว่าแบบนี้แบบนี้ นะครับเด้อให้หายของใจในจุดนี้
ครับผม
ครับนี่จับเราตัวเป็นๆเลย
ทีนี้ <laughs> มีอะไรโทรมาเนาะ
ครับผม
086
241
5156
ครับผม
เบอร์อื่นไม่มี
ไม่มี
ผมใช้เบอร์นี้เบอร์เดียว 0862415156 ผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ด
ครับผม
อำเภอสะดวจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
เบอร์นี้เบอร์เดียวเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ก็ฝากถึง ทีมงานฝากถึง FC ทุกท่าน
ครับผม
ก็ขอให้ทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามมีอะไรโทรมา
ครับ ครับผม
0862415156 สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็
ขอจบแค่นี้ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ